ดัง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 
หวานใจผู้ใหญ่จอมซีนหนึ่ง
ดังดังกว่านี้อีก
หวานใจผู้ใหญ่จอม
พอแล้วเสียงแตกแล้ว
ซีนหนึ่ง take หนึ่ง
หวานใจผู้ใหญ่จอม action
โย นี่นายโกรธฉันเหรอ นายเป็นไรหรือเปล่า
ผมไม่ได้โกรธคุณ ผมแค่หงุดหงิดตัวเองอะ ผมหงุดหงิดที่ตัวเองเป็นแค่เด็ก ทำอะไรไม่ได้สักอย่างอะ แต่พิธีอะ พิธีเขาเป็นผู้ใหญ่ มีหน้าที่การงาน มีความรู้ ผมอะ แค่เรียนให้จบอะผมยังทำไม่ได้เลยอะ
คิดดีแล้วเหรอลูก คิดดีแล้วเหรอลูกฮะ
ป้า
ฮะ
ครับ คือป้าครับ
ไม่ต้องมาเรียกว่าป้าแล้ว
คุณลุงครับ
อย่ามาเรียกผมว่าลุง พ่อหามาให้ ก็ไม่ชอบ เรียกแม่มาคุยสิ
ป้าครับแต่ ผมรักโยจริงๆนะครับป้า
มานี่สิแม่
ว่าไงคะคุณพ่อคะ
รู้เรื่องทั้งหมดทำไมไม่บอกผม
อุ้ยตาย ไม่
ที่เตรียมตัวมา คือออกมาแบบ
ก็ใครจะไปคิดว่าให้เป็นเมียพี่หม่ำอะ
เรื่องอะไรเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ย
หวานใจผู้ใหญ่จอมครับ
เอาเก้าอี้มานั่งคุยดีสิ มานี่เลย
นี่ก็เตรียมเป็นที่สุดฤทธิ์ค่ะ
มานี่เลยมานี่เลยเอา เปียฟังฝั่งโน้น
ได้ค่ะ
ครับ
มา มานี่มานี่มา
นั่งเลยค่ะนั่งเลย
โอเคแล้ว
ไม่ใช่ คุณ
นั่งข้างบนพี่บอก
เปียข้างบน
อ๋อโอเคโอเค
เบียร์นั่งข้างบน นั่งข้างบน
โอเค
ใครเล่นเป็นอะไรเนี่ยหวานใจผู้ใหญ่จอมเนี่ย
ครับ
ครับ
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านครับเล่นเป็นผู้ใหญ่จอมขวัญครับ
เป็นจอม เป็นจอมขวัญแล้ว
ภูมิรับบทเป็นโยธินครับเด็กหนุ่มจากเมืองกรุงครับ
ภูมิ
ใช่
เล่นเป็นชื่ออะไรนะ
ค่ะ
โยธินครับ
โยธินครับ
โยธินนะ
โอ้ย
กี่โมงกี่ยามเนี่ย
ค่ะ
ฉายเนี่ย on air เนี่ย
ทุกวันศุกร์เวลา สามทุ่มครึ่ง ครับทางช่อง Workpoint ครับ
วันเดียวได้เหรอ
วันเดียวครับ
วันเดียวเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ละครเปิดขึ้นเยอะนะ
ค่ะ
ครับ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชายเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่แทบจะไม่มีนะ
โอ
ครับ
ในโลกมันเป้ลี่ยนนะ
ใช่ครับโลกเปิดกว้างแล้วครับ
ค่ะ ใช
ใช่ใช่ใช่
ความเท่าเทียม่เองอะไรเอง
โอ้ยแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับเนี่ยค่ะทั้งแบบคู่พระเนาะคือเรียกว่าไงฟินอะเมื่อสักครู่อะตอนแบบง้อกันกอดคือตอนนี้บรรยากาศมัน
ครับ
เขิน
ฟินเนี่ย
เขินไม่เขินกันไหม
ค่ะ
โอ้โห
มีบ้างครับ
ว่าครับแต่ว่าทำกันบ่อยครับก็เลยชิน
ใช่ครับอย่าไปพูดทำกันบ่อยขนาดนั้น
เฮ้ยทำอะไร
อันนี้ work กันนานไหม
ผมไม่นานครับ
เหรอ
work กันไม่นาน
work ยังไงบ้าง
เวิร์กช็อป
ก็ไม่คือจริงๆมีครับมีครับ
มีจูบไหมมีจูบไหม เหรอ ขำไหมหัวเราะกันไหม
โอ้ไม่เลยครับของพวกเราคู่เราไม่มีเลย
ไม่ครับ
คือเขาว่าจะเป็นพระเอกใช่ไหมครับ
เออ
ตัวละครผมก็จะเป็นนายเอกในตามบท
แล้วพี่หนุ่มกับพี่แหม่มน่ะเขาเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เป็นพ่อแม่ของโยธินฮะ
พ่อแม่เขาครับ
นี่ใช่ไหม
ค่
ใช่ครับ
พี่หนุ่มพี่แหม่มพี่แหม่มจินตลา
ะ ค่ะนี่
อื ม
อุ้ยเคมีเคใจเข้ากันนะพี่หม่ำแล้วรู้ปะคะล่าสุดเนี้ยไปแอบทราบข้อมูล exclusive มา
ว่า
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเขาเลือกคนนี้นะ
จริงเหรอ
เขาเลือกแสดงรู้ยังไงคะ
เรื่องยังไงล่ะครับ
แบบว่าเอ้ยจะต้องแบบถ้าจะเข้าคู่แสดงเรื่องนี้ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นนี้
ขอเป็นคนนี้
ไม่คือผมอยากเล่นกับน้องอยู่แล้วอะไร
เลย
อืม
เงี้ยครับแล้วคือจริงๆผมมีเป็นแบบเหมือนพระอาจารย์หลวงพ่ออะไรเงี้ยครับคือท่านห่วงผมมากท่านก็บอกว่าเนี่ยจะเอาใครมาเล่นด้วยนะ
เออ ควรจะเล่นกับคนลักษณะแบบนี้
อะไรเงี้ยครับ
หลวงพ่อทักมา
ไม่คือหลวงพ่อก็แบบ เหมือนดูเขาจะมีลักษณะตรงข้อ
อืม
บริเวณโง่เฮงอะไรครับแบบหลวงพ่อบอกอ่ะอันเนี้ยผ่านแล้วดูนานมากนะครับดูกันอยู่มาครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงเลยทุกอย่างผ่านเสร็จแล้วปุ๊บหลวงพ่อก็บอกว่าอ่ะหลวงพ่อจะทำให้เองสองคนรู้ ว่าเราสองคนเนี่ยมีบุญสัมพันธ์กันแค่ไหน
นี่
ตอนนี้หลวงพ่อเห็นแล้วนะ แต่เราสองคนเนี่ยไม่เห็นหลวงพ่อทำไม่เห็น แล้วหลวงพ่อทำไงครับน้องภูมิ
ก็
หลวงพ่อก็คือมีการให้นั่งสมาธิครับ
เหรอโอ
ใช่ฮะ
โอ้ยบุญ้สัมพันธ์กันมากเลยอ่ะ
เป็นละครรักหวานแหววนะผึ้งยังตอมผมอยู่เนี่ย
อะไรนะครับ
เนี่ย
มีจริง
จริงเหรอ
จริงจริงฮะ
เป็นละครรักหวานแหววมากผึ้งอยู่ตัวหนึ่งมีผึ้งอยู่ตัวหนึ่ง
โอ้ยเอาพึ่งออกเอาพึ่งออกให้กัน
อ่าฮะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วออกแล้วออกไปแล้ว
และกันหน่อยสิคะ
ได้
ออกไปแล้ว
เอ
นะครับ
ออกไปแล้ว
้ยนะคะทีนี้เนี่ยบอกว่าบรรยากาศกองคือลักษณะแบบชมทุ่งชมนกชมไม้เป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศตอนที่แบบว่าเราเข้าฉากด้วยกันหน่อย
ได้ครับ ใช่ครับ
ครับ
โอ้ยจริงๆมันสวยมากเลยเนาะ
ใช่คือแบบคือภูมิอะเป็นเด็กที่มาจากต่างจังหวัดอยู่แล้วแล้วเวลาเราไปเล่นละครที่แบบเกี่ยวกับ
ครับ
มาเจอผู้ใหญ่จอม
ใช่ฮะ
ในเรื่อง
เหมือนเราได้กลับบ้านตัวเราเองไงครับได้เห็นแบบวิถีชาวบ้านวิถี
ครับ
local ของ
ใช่ครับ
ชาวบ้านต่างๆครับวัฒนธรรมไทยก็สวย
อ่า
เวลามีสวีทกันอย่างเงี้ยแบบในกองเนี่ยเขินไหมเราเขินป่ะ
คือผมไม่เขินนะคือผมอะชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
นะ เออ
มันแบบมันทำให้เราแบบเติม
อืม
สายลุกซะด้วย
เต็มหัวใจ
ท้าทายท้าทายท้าทาย
ใช่ฮะ มันดึงดูดเราแบบมาสิมาสิอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เขาชอบเล่นเกินบทอะครับ
พี่หรอ
ไม่ใช่โอ้
เวลาเล่นเขาชอบเกินบทคนเนี้ย
ยังไงบ้างคะ
เขาบอกให้จูบนิดเดียวนี่ก็จะจูบเกินจูบจูบจูบอะไรเงี้ยเขาจะเป็นอย่างนั้นใช่ครับ
โอ้ย
มันเป็นตาม feeling อะครับตอนนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
เออ
คือในบทสมมติบทจะเขียนว่าจุ๊บใช่ไหม
ใช่ฮะ
ค่ะ
จุ๊บแต่น้องภูมิจะไม่จุ๊บน้องภูมิจะมากกว่านั้นน้องภูมิก็จะจูบมากขึ้นจะ
เลยจูบเป็นจูบเลย
อ
อะไรอย่างเงี้ย
ื
feel นั้น
ม
แล้วก็ตามน้ำไป improvise ไป
เราก็โอเคครับ
เขาสมยอมอะครับ
เราก็ชอบอยู่ด้วยสมยอมใช่ไหม
เขาสมยอมครับ
เออ
ครับ
เป็นละคร รักแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับใช่ครับ
ก็ผู้ใหญ่จอมใครชอบใคร
จริงๆมันเป็นการ
ต่างคนต่างชอบแหละ
มันเดินทางไปเรื่อยๆครับคือตอนแรกคือเขาเกลียดผมเขาภาพของเขาก็คือผู้ใหญ่บ้านจะต้องแบบมีหนวดมีเคราถือปืนกดดันคนอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมาถึงปุ๊บเขาก็แบบ
เออ เออเออ
นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านจริงเหรอ
อ่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งกับสองก็คือว่ารู้สึกว่าแบบ
า
คนคนนี้พ่อสั่งให้ดูแลเขาจะต้องไปอยู่ต่างประเทศ
อ่า อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยต้องอยู่นอกเมืองแต่ทำไมแต่ต้องอยู่เมืองนอกแต่สุดท้ายแล้วโดนบังคับให้อยู่
นอกเมืองฮะ
นอกเมือง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาเรารู้สึกยังไงรู้สึกไง
ใช่ รู้สึกว่าคือตอนแรกเราอะพ่อแม่เรายังบังคับเราไม่ได้เลย
อืม
แล้วเขาเป็นใครทำไมเขาแบบมาบังคับเราอย่างเงี้ยเราก็เริ่มไม่โอเคแล้วแต่พออยู่ไปอยู่มาจุดประสงค์ของเขาอะมันแฝงไปด้วยความรักความเอ็นดูของเราเราก็สัมผัสได้ถึงตรงนั้นเงี้ยเราก็เลยแบบอุ๊ยใจอ่อนนะโหไม่เคย
มาบังคับเรา เออเออ เออ
ใช่ครับ
เจอเงี้ย
เออ
ก็หลวมตัวเข้าไปครับ
เฮ้ย
แล้วเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเรา ไปดูเราไปเวิร์กช็อปไปดูผู้ใหญ่บ้านไหมดูกำนันดูอะไรไหม
อืม
มีครับมีครับคือไปเจอผู้ใหญ่บ้านจริงๆครับ
เออ เหรอ
ไปเจอผู้ใหญ่บ้านจริงๆไปเรียนรู้วิถีชีวิตอะไรแต่ว่าคือผมไม่ได้ไปเรียนรู้กับผู้ใหญ่บ้านที่เป็นแบบวัยโตเลยขนาดนั้นนะ
เขาเป็นยังไงเขาพูดยังไง เออ
อืม
ผมไปเจอผู้ใหญ่บ้านแบบอายุประมาณ29
เหรอ
ยังเด็กอยู่แล้วก็ความคือตัวละครเราต้องบอกว่าตัวละครเราเป็น LGBT ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
อืม
ผมก็เลยได้ไปเรียนรู้กับผู้ใหญ่บ้านที่เป็น LGBT เหมือนกัน
อ่
เออ
ว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดการยอมรับอะไรเพราะว่าตัวละครผมอ่ะคือเรามีความว่าแบบเกิดการยอมรับพอสมควรอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากรู้ว่า
า
แต่ละคนผู้ใหญ่บ้านแต่ละคนได้รับการยอมรับแบบนี้ทั้งในหน้าที่การงานทั้งการดูแลทั้งวัยทั้งในเรื่องของ
อืม
LGBT ของเราเองเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วเรา
โห
ก็รวบรวมข้อมูลตรงนั้นมาแล้วก็เอามาปั้นใหม่เหมือนปั้นก้อนใหม่กลายมาเป็นผู้ใหญ่จอมครับ
คือ
ทำกันบ้านหนักมากเลยอ่ะ
เด็ก
ใช่ครับ
เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ คือการแสดงออกการท้าทายการกล้าของเขาเนี่ยผมว่ามันเต็มร้อยที่เป็นนักแสดงไง
ครับ
นี่อย่างเนี้ยถ้าเป็น
ค่ะ
เล่นหนังที่เป็นแบบจ้องตากันสวิตรักกันเนี่ยนี่จะไม่มองตาเลย
นี่ฟ้าร้องแล้วนะครับตอนนี้
ใช่ฟาลองแล้วใช่แล้ว ไม่กล้าสาบานที่ไหนแล้ว
รุ่นนี้ไม่กล้ามองตา
ไม่มอง
ค่ะ
ถ้ามองปั๊บจะหัวเราะทันทีเลย
ครับ
หลุดนะหลุด
หลุดเล่นหนังกับใครก็แล้วแต่ถ้ามีซีนสวีท
ครับ
เรารู้สึกได้แต่เราไม่กล้ามองตาเราจะหัวเราะ
ครับ
แล้วเราก็ถ่ายไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ
เขารู้สึกแบบ
มันเขินนะ
มันเขิน
นิดหน่อยเหรอ
อ่า
จับมือกันแค่เนี้ยยังเหงื่อแตกเลยน่ะ
ไม่คือผมชอบจับก้นไงก็เลย
อันก็ ไม่นี่คือเด็กเดี๋ยวนี้เขา
อ๋อ
แบบคือสบายๆก็คือการแสดง
อันนี้ผมเรื่องจริงนะ
เอ้ยเขาคือ
อุ้ย
การแสดง
คือของผมอะให้กำลังใจกันด้วยการแบบชอบแบบคือน้องเขาจะชอบแบบ
เขินอ่ะ ค่ะ
จับแค่ก้นเหรอ
สมมติอันนี้ก้นผมสมมติจะแบบ
อาจจะเพิ่มนี่
ผมมีกำลังใจแล้วเดี๋ยวผมไปเล่น
อุ้ย
ชา
ละเห็นไหมเขาจะเป็นอย่างนี้ชาร์จพลัง
ชาพลังฮะ
เออ
กันอะไรเงี้ย
ค่ะอุ้ยแต่ก็อยากเห็นนะเรื่องของการจ้องตาขอสักแมทได้ไหมคือ จ้องตาเอาแบบไม่เอาหูนะไม่จ้องหูเหมือนพี่หม่ำนะ
เออ เอออย่างนี้ไม่ได้เลยยิ่งเป็นผู้ชายยิ่งไปกันใหญ่เลยหัวเราะใหญ่เลยทีเนี้ย
ค่ะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าช็อตแบบซีนจ้องตากัน
เออลองจ้องตาเออ
หวานเป็นยังไง
เขาทางผมเลยครับเยียเลยฮะแน่นอนฮะเรื่อง
เฮ้ยจริงเหรอ ทุกคนอยากเห็นไหมตบมือหน่อย ผู้กำกับคะสั่งเลย
หวานใจผู้ใหญ่จอม action พี่ขอแจมด้วยได้ไหม เออนี่เขาก็ไม่ได้รู้สึกเขินอะไรเลยนะ
ไม่เลยอ่ะแล้วมันฟินมาก
ธรรมดา
อ่ะแต่ทีนี้เมื่อกี้
ครับ
มันธรรมดาไป
อ่าฮะ
ฮะ
เอาน้องเซนจ้องตาผู้กำกับค่ะ
โอ้พอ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 ก่อนพอก่อน พอก่อนพอก่อน
ไม่ได้พ่อ
พอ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  กราบเลยครับกราบแล้วครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย
คือเคมีเคใจนี่คือออกมาเลยนะ
ก็ฝากติดตามนะครับผมซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอมด้วยนะครับผมอยากให้คนติดตามเรื่องราวของแบบว่าแบบความรักที่เกิดแบบท่ามกลางทุ่งนา อะไรอย่างเงี้ยครับท่ามกลางแบบชนบทอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ว่าคือแบบอยากให้ทุกคนลุ้นว่ากว่าสองคนนี้เขาจะรักกันได้ยังไงรวมถึงการที่ผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
ต่อสู้เพื่อแบบว่าแบบเพื่อประชาชนเพื่อชาวบ้านเพื่อดำรงตำแหน่งการเป็นผู้ใหญ่บ้านเพื่อช่วยเหลือทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยัง
อืม
ค่ะ
ไงอยากให้ลุ้นและมีหลายตัวละครครับที่มาสร้างสีสันสร้างเรื่องราวสนุกๆมากมาย
ค่ะออกอากาศวันไหนกี่โมงคะ
นะครับ ได้ครับ
วันศุกร์วันศุกร์
ทุกวันศุกร์นะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 ครับ
ขอบคุณน้องเซนน้องภูมิมากทั้งสองท่านเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
หวานใจผู้ใหญ่จอม
ครับ
อ้าวหม่ำโต๊ะเดียวต้องไปก่อนเจอกันทุกวันอาทิตย์บ่าย 3:45 ครับช่องหมายเลข 23 Workpoint สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็